ศิลปะสากล กลุ่มที่แปด ศิลปะแบบนีโอคลาสสิก นีโอคลาสสิกเป็นรูปแบบศิลปะที่อยู่ในระยะหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างสมัยใหม่กับสมัยเก่า ภาพเขียนจะสะท้อนเรื่องราวทางอารยธรรม เน้นความสง่างามของรูปร่าง ทรวดทรงของคนและส่วนประกอบของภาพมีขนาดใหญ่โต เข้มแข็ง มั่นคง ใช้สีกลมกลืน มีแสงและเงาที่งดงาม ศิลปินที่สำคัญของศิลปะแบบนีโอคลาสสิกได้แก่ ชาร์ล ลุยส์ ดาวิด ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้วางรากฐานของศิลปะแบบนีโอคลาสสิก รูปนี้เป็นของศิลปินเบนจามิน เวสต์ ส่วนรูปนี้นะคะเป็นของจีโอเวนนี เพนนินีค่ะ
ศิลปะแบบโรแมนติก ศิลปะแบบโรแมนติกเป็นศิลปะรอยต่อจากแบบนีโอคลาสสิก แสดงถึงเรื่องราวที่ตื่นเต้น เร้าใจ สะเทือนอารมณ์แก่ผู้พบเห็น ศิลปะโรแมนติกมีความเชื่อว่าศิลปะจะสร้างสรรค์ตัวของมันเองขึ้นได้ด้วยคุณค่าทางอารมณ์ของผู้ดูและผู้สร้างสรรค์ ศิลปินที่สำคัญของศิลปะโรแมนติก ได้แก่ เจริโค ผลงานจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงมากคือ การอับปางของเรือเมดูซ่า เดลาครัวชอบเขียนภาพที่แสดงความตื่นเต้น เช่น ภาพการประหารที่ทิชิโอ ความตายของชาดานาปาน วิลเลียม เทิร์นเนอร์ และฟรานซิสโก โกยา ชอบเขียนภาพแสดงการทรมาน การฆ่ากันในสงคราม คนบ้า ตลอดจนภาพเปลือย เช่น ภาพเปลือยของมายา ภาพแรกเป็นภาพของเจริโค ส่วนภาพที่สองเป็นภาพของฟรานซิสโก โกยา ศิลปะแบบเรียลิสต์ ศิลปินกลุ่มเรียลิสต์มีความเชื่อว่าความจริงทั้งหลายคือความเป็นอยู่จริงๆของชีวิตมนุษย์ ดังนั้นศิลปินกลุ่มนี้จึงเขียนภาพที่เป็นประสบการณ์ตรงของชีวิต เช่น ความยากจน การปฏิวัติ ความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยการเน้นรายละเอียดเหมือนจริงมากที่สุด ศิลปินสำคัญในกลุ่มนี้ได้แก่ โดเมีย ชอบวาดรูปชีวิตจริงของความยากจน คูเบ ชอบวาดรูปชีวิตประจำวันและประชดสังคม มาเน ชอบวาดรูปชีวิตในสังคม เช่น การประกอบอาชีพ ภาพแรกนะครับเป็นของโดเมีย ส่วนภาพที่สองเป็นของมาเน
ศิลปะแบบอิมเพรสชันนิสต์ ศิลปะแบบอิมเพรสชันนิสต์จะมุ่งเน้นถึงการวาดภาพที่จับซึ่งสายตาสัมผัสรับรู้ในช่วง ณ เวลานั้นและเป็นช่วงเวลาที่ฉับพลัน และจะมีการแยกแยะสีที่จะเข้ามาประกอบกันเข้าเป็นแสงที่ส่องต้องสิ่งต่างๆ ทำให้เกิดพื้นผิวภาพที่เต็มไปด้วยสีสันที่แปรเปลี่ยนเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่ง ลักษณะของภาพวาดแบบอิมเพรสชันนิสต์ คือ การใช้พู่กันตวัดสีอย่างเข้มๆ ใช้สีสว่างๆ มีส่วนประกอบของภาพที่ไม่ถูกบีบ เน้นไปยังคุณภาพที่แปรผันของแสง มักจะเน้นยังผลลัพธ์ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเวลา เนื้อหาของภาพเป็นเรื่องธรรมดาๆ และมีมุมมองที่พิเศษ จิตรกรแนวอิมเพรสชันนิสต์ได้ฉีกกรอบวาดมาตั้งแต่อดีต มักจะวาดภาพกลางแจ้งมากกว่าในห้องสตูดิโออย่างที่ศิลปินทั่วไปนิยมกัน เพื่อที่จะลอกเลียนแสงที่แปรเปลี่ยนอยู่เสมอในมุมมองต่างๆ
ภาพวาดแบบอิมเพรสชันนิสต์ประกอบด้วยการตวัดพู่กันเป็นเส้นสั้นๆของสี ไม่ได้ผสมหรือแยกสีใดสีหนึ่ง ซึ่งให้ได้ภาพที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและมีชีวิตชีวา พื้นผิวของภาพวาดนั้นมักจะเกิดจากการระบายสีแบบหนาๆ องค์ประกอบของอิมเพรสชันนิสต์ยังถูกทำให้ง่ายและแปลกใหม่ และจะเน้นไปยังมุมมองแบบกว้างๆมากกว่ารายละเอียด ศิลปินที่สำคัญของกลุ่มอิมเพรสชันนิสต์ได้แก่ โคลด โมเน่ ซิสเลย์ ออการ์ ปิซาโร เรอนัวร์ และมาเน่ ภาพแรกเป็นภาพของปีแอร์ ออกัสต์ เรนัวร์ ส่วนภาพที่สองเป็นภาพของแอลเฟรด ซิสเลย์ค่ะ
ศิลปะแบบเอ็กเพรสชันนิสต์ ศิลปะแบบเอ็กเพรสชันนิสต์เกิดขึ้นทางเหนือของยุโรป โดยที่ศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเยอรมัน ศิลปะแนวนี้ได้รับอิทธิพลจากศิลปินสำคัญสองคนคือ วินเซนต์ แวน โก๊ะ และศิลปินชาวนอร์วีเจียนที่ชื่อเอ็ดเวิร์ด มังค์ ซึ่งทั้งสองคนนี้ใช้สีที่รุนแรงและเกินความเป็นจริง โดยเน้นความพอใจของศิลปินเป็นหลัก ไม่ยึดถือกฎเกณฑ์และธรรมเนียมใดๆในอดีตเลย สีที่ใช้นั้นจะสื่อถึงพลังที่ถูกบีบคั้น บังคับ กดดัน และอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของจิตใจคน เป็นการปลดปล่อยอารมณ์ผ่านสีและฝีแปรงที่ทำให้รู้สึกที่แข็งๆ ดิบ รุนแรง
ภาพโมนัวร์ วิดคัตนี้ เป็นงานของแคนดินสกี เป็นภาพทิวทัศน์ของเมืองเล็กๆ ที่อยู่ในแคว้นบาวาเรียใต้ แคนดินสกีเลือกใช้เมืองนี้เป็นเนื้อหาของภาพ แต่เขาได้เก็บความเหมือนจริงเอาไว้แต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เขาใช้สีและฝีแปรงที่เป็นอิสระและฉับพลัน มากกว่าจะนึกถึงคำนวณอะไรให้ถูกต้องแม่นยำ โดยบางแห่งยังปล่อยพื้นกระดาษแข็งไว้ให้ว่าง ไม่ลงสีปิดหมด แต่เมื่อมองดูภาพนี้แล้ว ก็ยังเห็นเป็นยอดแหลมของโบสถ์กับแนวหมู่บ้านที่อยู่ทางด้านซ้ายอยู่บ้าง การใช้สีที่ปล่อยๆเป็นอิสระกับแนวลาดเอียงลาดชันของบ้านคน ทำให้เกิดพลังผลักดันเคลื่อนไหว แม้จะดูเหมือนว่าศิลปินทำภาพไปด้วยความฉับพลันทันทีด้วยสัญชาตญาณก็ตามที แต่กระนั้นการใช้สีก็ได้ดุลกันดีระหว่างสีขาวกับสีน้ำเงินที่ปรากฏอยู่ ถือได้ว่าเป็นภาพที่เก็บบรรยากาศภูมิประเทศและหมู่บ้านที่ดี และภาพนี้เป็นผลงานของฟรานซ์ มัช กลุ่มที่แปด มีสมาชิกดังนี้